โทษเยอะแยะ
มา
ไม่น่าเลยปลาโทษ
อยู่วงสวิงนะครับผู้หญิงก็หวานแหได้ นี่
ชลุนจงมา
ฉลุนจงมา แปลกนะครับ
เราแต่ชลุน
หวานข้างต้นกล้วยน่าจะได้ปลารากกล้วยนะ
ปลาเยอะแยะเลยเอาแต่ชลุนเลย
แต่ได้แต่ปลาหลด มา ลุ้นปลาหลดและปลารากกล้วยครับ
ตุ่มติดฮะ บ้านไงหนักมานองติจ้า
ตู
เทวนาเองមានទេវតាក្នុងភ្នំជួយផុតទៅភ្នំបាន
ตูตูตูโอ้
รู้ไหม
โอ้โอ้ตกใจใบไม้โอ้นี่ไง
នោះ មួយ
ได้ไหม
มาตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวแฮละตัว
นี่ละตัวนู่นอยู่ข้างนอก นี่ปลาชโลย
มารุมเอาปลาโลน
ปลาหลดครับปลาหลดนะนี่ครับพี่น้องคุณนาครับ ผู้หญิงก็หากินได้ครับปลาหลด ปลาไหลยังกินเลยปลาคอยังกินเลย <laughs> ตาของเราอีก
មកปลาอะไรปลดเนาะ